แขวะไปแขวะ
มันต้องเล่นด้วย
คนเยอะเหรอจุดเนี้ย
เขาซ้ำอยู่เขาซ้ำอยู่
โอ้โหพี่ชาย
ด้านหลัง
เอ้าไม่ใช่เพื่อนนี่ตอนนี้
ไม่ใช่พี่
โอ้โห ไอ้เหี้ยมันจุดเนินนี่หว่าตรงเนี้ย
มีข้างบนอีกพี่สองคน
เห็นแล้วพวกเธอ
เฮ้ย
มันโดนคู่ไหมเดี๋ยวเมื่อกี้ ถ้าผมไปโดนหัวคู่เลย แต่ไปคนเดียว ไปชุดใหญ่มา ข้างนอกหน่อย
ไอ้แพ้ตรงนี้มันนอกจุดนะบอกเขาไปข้างในไหม
เออผมไปพี่แบ๊
วิ่งก่อนแล้วเลย
มาข้างในดีกว่าตรงนี้มันนอกจุด เนินอย่างเหี้ยกูบอกให้ตรงเนี้ยเนินอย่างเหี้ย เชี่ยลับ กูนึกว่าเขาไอสัตว์
เราก็ต้องก้าวลงเว้ย
โอ้ย สีม่วงมาอีก
หมดร้อยแล้ว เพื่อนตายไหนวะเนี่ยไอ้หลงไปไหนเนี่ย อ๋อโอเค
ที่มันเหี้ยมากเลยตรงเนี้ย
เชียร์บอกสามแล้วตีนี้
จะไปตกแมปชัวร์
จะรับตายนะ
เนี่ยเห็นปะช็อตแบบเนี้ยกูหัวต้องแตกเว้ยเนี่ยแต่กูไม่แตกมึงว่าไง เนี่ย มันว่ากูไส้ในแน่เลยว่ะ คือมันคงงงอ่ะเฮ้ยทำไมไม่แตก โอเคทีนี้แตก
ไม่ผมกดถูก หลงเพื่อนตายสองนะตรงนู้น
หรือว่าแม่คืน เนี่ยเหลือไม่แตก แต่กูเอาหมด แต่กูเอาหมด แต่กูเอาหมดของจริง กูเอาหมดของจริงไอ้เชี่ยตีไงก็ไม่แตกหัวกู
ถีบให้กูเพื่อน ถีบให้กูถีบให้กูไอ้เขียว
ผมเมื่อกี้ สุดยอดจัดชุบสวย
รับไปไหนวะ
ไอ้หลงอยู่ไหนอะผมหาไม่เจออ๋อ เอ้า โอเคโอเค
ทางวงล้อม เริ่มตายรัวแล้ว
แกไปไกล
ไม่เป็นไรพิมพ์อยู่ เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี เท่านั้นครับผมฮาโล
เฮ้ยน้อง
ทำไม่เป็นอ่ะพี่แพท
YouTube เลย
เหี้ยเอ้ย สีไหนเป็นสีไหนวะเนี่ย
แค่อะไรน้องกล่องมาเยอะ
เฮ้ยรับไปตรงไหนวะหายรับดิ
ไม่มา
ไม่เจอ
ขึ้นมา
พี่ยมให้พี่ยมให้พี่ยมให้
เฮ้ยผมชุบรับอะ ใช่ป่าวะ
ไอ้รับเสื้อส้มอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คุยเอ้ยกูปล่อยศพเหรอวะ ไอ้พักทำคอมมานด์ดิเดวอร์ดิ เฮ้ยมีคนแอบชูข้างบน ถ้ากูตายกูอยู่ข้างบนถ้ากูตายกูอยู่ข้างบนกูดวนอยู่ถ้ากูตายกูอยู่ข้างบน
เริ่มแล้ว
โดน
บักบักเข้าไม่ได้ รูในรู
เข้า
คน
พี่จุดไฟหากันนะพี่พี่เอ้ย
เอาเหรอเอาเหรอ ไอ้หมดแล้วจุดหมดแล้วจุดมา
เหี้ยจุดหมดแล้วนี่ ไอสัตว์ก็ตีตั้งนาน
จุดหายแล้วครับจุดหมดแล้ว
แล้วคนซ่อมก็ไม่พูด
จุดหมดแล้วครับพี่จุดหมดแล้วครับ
ทานของเกือบหมดตัวเวน
อะไรมึงซ่อมเหรอ
ไม่ได้
เกาะหายไปสิบตัว
ถ้าผมปิดเป็นนะ
ต่ออะไรครับ
เออความแรงโหด
ซ่อมตอนไหนวะเนี่ย
เออไม่เห็นเลย
เออตั้งตอนไหนวะ
แล้วเราก็เล่นอยู่แค่ตรงนี้นะก็ไม่เห็นคนซ่อม
โนเนียโนเนียจัด
รับลงเลยใช่ไหมอะไร
โหดกันเจอโหดกันเพลินจัด
ไม่ผมว่าเขาซ่อมนานแล้วนะถ้าถ้าเราไม่เห็นอะ แต่ได้ใส่กันนัว
ไม่ไหน
โอ้ร้านกดบุ้มบั่ม
เอาสักล้านเอาสักล้านเลือกสักล้าน
ดีมอยู่ร้านไหนปะ
ร้านร้านร้านมือมือบน
ไปอันเนี้ยกูเก่าเก่า
เก่า
แอร์ดรอปซีสองต้องช่วยกันนะ
ไปนู่นเลยหมุนหอยอะ
มุนหอยพี่ด
มีคนอยู่แล้วเหรอเนี่ย
ำมันบั๊กพี่ พี่เฟยบอก
พี่เฟยพาลูกไปงานร้านเหรอ
อืมพาเด็กมาเดินเล่น
รถพังเหรอ
น่าใช่
ยังมึน แต่คิดถึงคิดถึง
ใครใครพูดคิดถึงกันครับเมื่อกี้ผมได้ยินนะ
คิดถึงเฮียป่ะครับ
ถ้า Full เอช ดี ก็ต่างกันเยอะอยู่ดีครับ เก้าเก้าห้าศูนย์ ครับผม
เองอะดิ
อ๋อภาพนี้เหรอ สี่พันแปดคูณสองพันเจ็ด
ผมเคยเล่นแล้วไอทีจะ
ไม่ใช่
โลใครครบก่อนอะ
ไม่รู้
โอ้ไม่เคยกดเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ได้เลย
เฮ้ยไอ้ไอ้เนี่ย ไอ้พวก นักฆ่าขึ้นถ้ามีตะกูแบบขึ้นปืนให้พวกมันให้ครบดิ
ผมให้เล็กไปแล้วตัวหนึ่ง
สี่แยก ผมใช้ปืนไม่เป็น
ก็ดี
พุทผมได้หมดปืนผมไม่เอาเลย
พี่ดำใช้จอพันแปดสิบครับแต่ปรับ โฟร์ เค ครับคือปรับ โฟร์ เค ให้มันชัดเฉยๆครับ
พี่หลงอะผมรับไม่ได้อะผมเลยไม่อยากได้
เล่นกับอะไรสีฟ้าเหรอ
ใช่สีฟ้าพี่สามคน
อะไรกลมๆมีรูตรงกลาง
คนเดียวคนเดียวคนเดียว คนเลยหลงหลงโชว์เลย
ไม่หนุก
หลงบอกว่าไม้ปิดนี่แหละ หลงไปโชว์แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ครับผมที่เจ็ด เฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันน่ะ
สวยแล้วเว้ยทุกคน
สุดแล้วสุดแล้วไอ้แพท แอนเด แอนเด
เฮียพูดเลย
กูชุบไอ้รับไปแล้ว
แม่ผมชุบเขา
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับ
พี่กอล์ฟไม่เล่นเดลต้าฟอร์สหรอเล่นไปแล้วแล้วก็เลิกไปแล้ว รำคาญพวกรถพวกเครื่องบินครับ เชี่ยเลือดดำเลย มี ซี เอส หรือ พับจี เปล่าวันนี้วันนี้น่าจะพัก ซี เอส นะ
You never walk alone
แต่เคาน์เตอร์ได้
แรงเกินอะตียากจัดเลย
แต่ที่นี้เขาเล่นสนับ
วันนี้พัก ซี เอส แต่ พับจี อะได้พูดผิด
เออผมผมพี่
เออพัก ซี เอส แต่เคาน์เตอร์ได้มันพูดผิดไงมันทีนไงมันชินไงใจเย็นดิเออ คิดไปพูดถึงเมื่อกี้ <laughs> แล้วก็ยังมีสติอยู่นะจะได้นะ ขอดู skin ทุเรียนหน่อยครับ
ไอ้นั่นอยู่ไหนอะมือสองปะ
ทุเรียน
อยู่เพิ่งเล่นหมุนหอยเสร็จครับ
เดี๋ยวผมไป
ไอ้ดิมเสียงดูไม่ดีเลยวะน้องโดนเหรอวะ
เลยมีดอย่างแรงอะลุมผมเมื่อกี้กี่เล่มไม่รู้อะ
เรียกเลยอะไรชินชิน
หน่อยอดเท่เลย
มาอีกแล้วเหรอกูพูดถึง พับจี ปุ๊บมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้ที่เอ็มซีเมื่อกี้ว่าที่เรายืมครีมอะ
ไม่รู้ใครยืมอ่ะ
ใช่ไหม
ไอแพทยืมมา
เอาครีมมาคืนหน่อย
อะไรของพี่สตาร์ทไปห้าวีเมื่อกี้ <coughs>